รวบแล้ว แป้งนาโนดถูกรวบตัวที่อินโดนีเซีย หลังพบหนีเที่ยวบาหลี ทะเลาะกับผู้หญิง พร้อมบินประสานรับตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทย ด้านเจ้าตัวรับจนมุมแล้ว วันนี้ 30 พฤษภาคม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดเผยว่าได้จับกุมแป้งนาโนดได้ที่บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย โดยวันพรุ่งนี้ 31 พฤษภาคม กระทรวงยุติธรรมจะมีการประสานเพื่อรับตัวแป้งนาโนดที่กรุงจาการ์ตา สืบเนื่องจากกรณีนี้ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีให้ตนเองบินไปที่ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อประสานกับทางการของอินโดนีเซีย โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส.และอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และนายกรัฐมนตรียังมอบหมายให้พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศ เนื่องจากแป้งนาโนดได้ปลอมหนังสือเดินทาง และเข้าไปอยู่ในอินโดนีเซีย ซึ่งมีรายงานว่าอยู่อย่างระมัดระวังที่เมืองเมดาน เกาะสุมาตรา ที่บาหลี และอีกหลายแห่ง ทั้งนี้ตำรวจของอินโดนีเซียได้ให้ความร่วมมือ จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ได้มีการเข้าควบคุมตัวแป้งนาโนดได้ที่บาหลี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังเปิดเผยด้วยว่า เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาช่วงเที่ยงวันนี้ ได้มีการวิดีโอคอลมายังตนเอง เพื่อให้สอบปากคำแป้งนาโนดและเป็นการยืนยันว่าเป็นแป้งนาโนดจริง พร้อมกันนี้ต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะตำรวจภูธรภาค 9 และที่สำคัญเมื่อได้ตัวแป้งนาโนดแล้ว อาจจะนำมาซึ่งเบาะแส เมื่อได้ตัวมาแล้วก็อาจจะได้เครือข่ายองค์กรอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย พันตำรวจเอกทวียังเปิดเผยด้วยว่าเบาะแสสำคัญคือ มีผู้หญิงหลายคนบินไปหาแป้งนาโนดที่อินโดนีเซียตลอด แต่รายละเอียดอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน และไม่ขอระบุว่าเป็นคนในครอบครัวหรือไม่ เนื่องจากต้องรอกระบวนการสอบสวน แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นไม่ใช่คนในครอบครัว ซึ่งเชื่อมโยงกับกรณีจับชาวอินโดนีเซียไปเรียกค่าไถ่ด้วย ส่วนขั้นตอนการนำตัวกลับมาดำเนินคดีนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า อยู่ในกระบวนการของตำรวจอินโดนีเซีย เนื่องจากแป้งนาโนดถือหนังสือเดินทางปลอม ซึ่งแป้งนาโนดอาจจะเคยถูกตำรวจที่อินโดนีเซียจับกลุ่มหลายครั้ง แต่จะแสดงตัวเป็นคนใบ้ เพราะไม่สามารถพูดภาษาอินโดนีเซียได้ ขณะเดียวกันต้องชื่นชมความสามารถของตำรวจอินโดนีเซีย เมื่อได้รับทราบข้อมูล และจากการที่ตนไปที่อินโดนีเซีย 2-3 วัน ได้ดูเทคนิควิธีการสืบสวนสอบสวนมีความเป็นมืออาชีพ พร้อมบอกว่าขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมว่าเขาจะทำให้เต็มที่ ต้องยอมรับว่าหลังจากตำรวจภูธรภาค 9 คว้าน้ำเหลวในการจับกุม ก็ได้มีการติดตามตัวมาโดยตลอด และยอมรับว่าแป้งนาโนดเป็นมืออาชีพ แม้แต่ตำรวจอินโดนีเซียก็บอกว่านี่คือมืออาชีพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุ ส่วนตอนที่ไปจับกุม พบว่ามีเซฟเฮาส์หรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าเขาเพิ่งบินไปเที่ยวบาหลี แต่ปกติพักอยู่ที่เมดัน เนื่องจากมีคอนโดใหญ่อยู่ที่นั่น ส่วนจะมีเส้นทางทางการเงินส่งไปให้แป้งนาโนดตลอดใช่หรือไม่นั้น ขอให้มีการสอบสวนก่อน ทั้งนี้จากการพูดคุยแป้งนาโนดยอมรับว่าจนมุมแล้ว ซึ่งทางเราได้ขอให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และจะรับรองเรื่องความปลอดภัย อีกทั้งแป้งนาโนดไม่เคยเตรียมตัวว่าจะถูกจับกุมได้ เพราะคงคิดว่าเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุด จึงไปเที่ยว หากคิดว่าไม่ปลอดภัยก็จะอยู่แต่ในห้อง โดยนายกเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากรมว.ยุติธรรมว่าแป้งนาโนดนักโทษหนีคดีถูกจับกุมตัวแล้ว โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และกระทรวงการต่างประเทศ ได้ประสานความร่วมมือกับทางการอินโดนีเซีย และเตรียมดำเนินการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมา แป้งนาโนดอายุ 37 ปี เป็นชาวตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง มีอาชีพเปิดอู่ซ่อมรถ อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าแค ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถชื่อดังที่คนพัทลุงรู้จักกันดี เป็นนักโทษก่อเหตุหลายคดีสำคัญ กลายเป็นคนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมราชทัณฑ์ต้องการตัวมากที่สุด หลังแหกคุกปลดตรวจหลบหนีออกจากโรงพยาบาล โดยมีลูกสมุนหลายคนให้การช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกจนสามารถพ้นการจองจำจากหลายคดีที่รอวันตัดสินโทษอยู่